3 เครื่องมือทรงพลังสั่งจิตชายให้ถวายรักอย่างภักดี เครื่องมือที่ 1 ครูจะให้ในเรื่องของตัณหาก่อนนะคะ อะไรที่จะทำให้ผู้ชายยังคงตัณหากับคุณตลอด สิ่งที่สำคัญเครื่องมือที่สำคัญที่สุดที่ตอบสนองตัณหาของผู้ชายได้ดีในการที่จะดึงดูดผู้ชายให้รักคุณแล้วรักคุณอีก ก็คือเรื่องของกายภาพที่น่าหลงไหล อันนี้เรื่องจริงนะคะ แม้ว่าคุณจะอยู่กับผู้ชายมา 20 ปีแล้วก็แล้วแต่ สิ่งนี้ทำงานได้ดีมากๆกับตัณหาของผู้ชาย ผู้ชายจะเกิดตัณหาหรือเกิดความหลงไหลได้ง่ายมากกับสิ่งที่ดูแปลกไป หรือกับสิ่งที่มันดูสวย สิ่งที่มันดูแบบมีแรงดึงดูดเข้ามา กายภาพเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ทำงานได้ดีกับเรื่องนี้ นี่คือคีย์สำคัญนะ ฟังให้ดี คุณห้ามทำอะไรที่มันแบบลดทอนตัณหาของผู้ชาย แม้จะช่วงไหนก็แล้วแต่ แม้คุณจะบอกว่าอยู่กันมานานแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเฟกสวย ไม่จำเป็นต้องแบบทำอะไรให้มันแบบนั่นหรอกมันเป็นเพื่อนกันแล้วมันเห็นกันทุกมุมอย่างเงี้ยมันก็ใช่แต่ว่าคุณต้องมีมุมที่ดึงดูดด้วยนะคะ เพราะมนุษย์ถูกใจสิ่งนี้นะ มนุษย์ผู้ชายถูกใจสิ่งนี้นะ คุณเห็นไหมล่ะว่าผู้ชายของคุณชอบมองผู้หญิงที่สวยๆขาเรียวๆกระโปรงสั้นๆถูกไหมคะมันเป็นอย่างนี้โอเคไหมด้วยสายตาของผู้ชายด้วยสัญชาตญาณของผู้ชายเขาสอแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดคู่ที่ดีที่สุดผู้หญิงที่ดีที่สุด และผู้หญิงที่สามารถสืบพันธุ์ได้อยู่แล้วทุกช่วง เพราะฉะนั้นกายภาพนี่ตอบโจทย์แล้วแหละต่อไปก็คือเรื่องของความมั่นใจ ความมั่นใจส่วนหนึ่งก็จะทำให้ตัณหาเนี่ยผู้ชายหลั่งออกมาอีกนะคะ เวลาเห็นคุณแล้วแบบมันดูมีความแบบมั่นใจ เป็นผู้หญิงที่ดูมีระดับ เป็นผู้หญิงที่ดูแล้วแบบเอาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันไปกระตุ้นอารมณ์ของผู้ชายด้วยนะคะ ว่าจะอยากจะรักษาผู้หญิงคนเนี้ยอยากจะมีเซ็กกับผู้หญิงคนนี้อยากจะอยู่กับผู้หญิงคนนี้อยากจะกอดผู้หญิงคนนี้อยากจะใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนี้ทั้งหมดก็คือมาจากความมั่นใจของคุณด้วย ความมั่นใจในที่นี้คือสื่อสารออกมาว่าฉันดูมีระดับฉันเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะแบบคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุดได้ เครื่องมือที่2นะคะจะตอบสนองความ attraction แรงดึงดูดนะคะ สิ่งที่ดึงดูดผู้ชายด่านนี้ลงลึกแล้วนะความหลงไหลก็ต้องมีแรงดึงดูดก็ต้องดึงไว้ได้ถูกไหมคะไม่ใช่แค่หลงไหลอย่างเดียวแต่ดึงผู้ชายไว้ไม่อยู่หลงอย่างเดียวไม่พอเมื่อไหร่ที่ความหลงหมดไปปุ๊บทุกอย่างหายไปเลย คุณอาจจะพาผู้ชายไปถึงจุดที่ผูกพันกับคุณไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ความหลงไหลกำลังจะเริ่มหมด คุณต้องเติมความหลงไหลและฝังลงไปอีกเกี่ยวกับแรงดึงดูดด้วยทำให้ผู้ชายแบบถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ทั้งหลงทั้งดูดทั้งหลงทั้งดูดเอาแบบนี้ด่านนี้คือด่านที่คุณจะต้องทำให้ผู้ชายรักคุณรักคุณแบบรักก่อนแล้วกันอะรักก่อนทำให้รักได้ก่อน ด่านที่ทำให้ผู้ชายรักเนี่ยมันมาจากการที่ว่าคุณสามารถที่จะสร้างอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มระดับมากขึ้นอย่างเช่น การเชื่อมโยงอะไรที่มันดีๆอ่ะกิจกรรมดีๆ การผจญภัย การเป็นที่รักมันมากกว่าเรื่องพวกนี้แล้วนะมันมากกว่าเรื่องของกายภาพแล้วนะการอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วตื่นเต้นอีกมีแต่เรื่องสนุกมีแต่เรื่องที่ทำให้คิดถึงกันและกัน ไม่ใช่แบบเรื่องเบื่อกันนะนึกออกไหมข้อผิดพลาดที่แบบเจอกันเยอะมากๆเลย ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ทำที่ไม่สามารถพาผู้ชายมาอยู่ในจุดรักได้คือน่าเบื่ออย่างต่อไปข้อที่ 3 ตอบสนองเรื่องของความผูกพันถ้าคุณทำให้แค่ผู้ชายรักอย่างเดียว คุณอาจจะมีสิทธิ์ที่ทำให้ผู้ชายเลิกรักคุณก็ได้ เพราะมันยังไม่ฝังถูกปะมันยังฝังไม่ลึกไม่ลึกมากพอที่ จะสามารถเอาชนะความยากได้ ไม่มากพอที่จะเอาชนะความอุปสรรค หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มากระทบพวกคุณได้ แค่รักอย่างเดียวมันไม่ชนะ มันต้องถึงด่านผูกพัน พอคุณทำให้ผู้ชายผูกพันกับคุณได้แล้วเนี่ยมันจะเริ่มฝังลึกลงไปเรื่อยๆหมายความว่าผู้ชายจะถอนตัวจากคุณได้ยากมากขึ้น ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าวันนั้นคุณจะดูแบบดูผมเผ้ายุ่งเหยิง มันก็ยังพอให้อภัยกันได้นึกออกไหมคะ มันไม่ใช่แบบอู้น่าเบื่อเหม็นจังกูไปดีกว่า มันไม่ใช่แบบนี้ พอมาถึงด่านของความผูกพัน มันเริ่มเชื่อมกันในระดับลึกแล้ว มันมีสารเคมีที่มันหลั่งออกมาเป็นตัวหนึ่งที่แบบมันผูกพันลึกอะเหมือนเราผูกพันกับลูกนะคะ ในช่วงที่เราคลอดลูกมาเนี่ยผู้หญิงจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าออกซิโตซินหรือว่าโซเพรซินนะคะที่มันหลั่งออกมาเพื่อที่จะผูกพันกับลูกน้อย ก็คือทำให้เราแบบอยากอยู่กับลูกตลอดเวลาห่วงเขาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คืออันนั้นคืออัตโนมัติของมนุษย์ คุณก็ต้องทำให้ผู้ชายเสพติดคุณแบบนี้อะไรล่ะที่ทำให้ผู้ชายผูกพันกับคุณ คุณต้องสร้างความใกล้ชิดแน่นอนอยู่แล้วโอเคไหมสร้างผลกระทบเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้ชายให้ผูกอยู่กับคุณ อย่างเช่น เรื่องของการลงทุน การปกป้องคุณ การจัดหาให้คุณเป็นผู้นำครอบครัวนั่นแหละการจัดหาจัดให้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คุณต้องสร้างผลกระทบอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นกับเขา คุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงที่เปย์ผู้ชาย ไม่เคยได้รับความรักจากผู้ชายเพราะแบบนี้ คือคุณหลงอ่ะพอคุณหลงปุ๊บคุณก็จะไม่ทำกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเรียกสิ่งที่มนุษย์ต้องการเรียกสารเคมีของมนุษย์ออกมา เอาเป็นว่าเรื่องนี้ไปเรียนดีกว่าเดี๋ยวครูที่จะสอนใน Love 10x นะคะครูจะสอนวิธีการสร้างการขับเคลื่อนชีวภาพของมนุษย์ผู้ชาย ชีววิทยามนุษย์ผู้ชาย สอนใน Love 10x ยังไม่สอนนักเรียนเลยนะเนี่ยเอามาให้นิดนึงก่อนเดี๋ยวจะลงลึกไปใน EP ถัดๆไปด้วยสำหรับในคอร์สนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ผู้ชายรักแบบถวายตัวแบบถอนตัวไม่ขึ้นถวายให้คุณแบบเต็มที่เลยแบบภักดีกับคุณแค่คุณคนเดียวเนี่ยต้องไปเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้วิชาพวกนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เรื่องนี้มันต้องเกากันใหม่ใน The Best Version Ever ถ้าคุณเป็นเวอร์ชันที่ขั้นกว่าไม่ได้ คุณเอาผู้ชายไม่อยู่หรอก เพราะ 3 สิ่งนี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์มนุษย์ มนุษย์ต้องมีความหลงไหล ต้องถูกขับเคลื่อนด้วยตัณหา มนุษย์ต้องการถูกดึงดูดให้รักอีก ให้ลงลึกเข้าไปอีก มนุษย์ต้องการสิ่งนี้ ผู้ชายทำไม่ได้ดีเท่ากับคุณ และถ้าคุณไม่มีความสามารถในการสร้างแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดให้ผู้ชายรักคุณได้ ผู้ชายถอนตัวได้ง่ายมากครูบอกเลย แล้วก็สุดท้ายจิตวิทยามหาเสน่ห์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือเช่นกันที่ทำให้ผู้ชายมีตัณหากับคุณในทุกๆช่วง ถ้าคุณเล่นเสน่ห์เป็นคุณชนะแล้วนะ เพราะเสน่ห์ของคุณคืออำนาจ และอำนาจนี่แหละจะทรงอิทธิพล และมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้ชายและสมองของผู้ชายด้วยนะคะทำให้ผู้ชายอยากปรารถนาคุณหลงคุณน่ะมันคือเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไปเจอกันในคอร์สนะคะ โอเคเนาะ